สวัสดีครับ ช่องพี่พรพากินเที่ยวนะครับ วันนี้จะมาปลูกฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งเราได้ตอนแล้วก็ชำไว้นะครับ พร้อมที่จะปลูกเลยครับ ปลูกในท่อนะครับ ปลูกในท่อ เป็นพันธุ์กิมจูนะครับ แรกก็เตรียมดินนะครับ เตรียมดิน ให้ร่วนซุย เอา วัชพืชออกก่อนนะครับ แล้วก็ แกะถุงนะครับ วางลงตรงกลางเลยครับ อย่าให้รากช้ำนะครับ ค่อยวาง ครับ โอเคนะครับ นี่ก็เกลี่ย ดิน ครับ ให้เป็น หลังเต่านะครับ ให้เป็นหลังเต่าเพื่อน้ำเวลาน้ำฝนเยอะๆมันจะได้ไหลออก ไปท่วมนะครับ จะทำให้รากไม่ขัง แล้วกดลงนิดนึง กดลงให้แน่นนะครับ เพื่อจะไม่ให้รากมันเคลื่อน ครับ ง่ายมากเลยครับ จะให้ผลผลิตประมาณแปดเดือนนะครับ แปดเดือนเราจะ เราจะเก็บ เก็บลูกแปดเดือนนะครับ จะไว้ลูกนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากครับง่ายมากครับ รอไปอีกแปดเดือนนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ อันนี้ผมต้นนี้ประมาณสามเดือนนะครับสามเดือน ที่เราปลูกไว้สามเดือนนะครับเนี่ย สามเดือนครับ โซนนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำขัง บางต้นก็โตมากแล้วนะครับบางต้นเล็กก็คือเราเรามาแซมนะครับ เรามาแซมไว้นะครับ ตรงนี้สามเดือนนะครับ สามเดือนจะย่างเข้าเดือนที่สี่นะครับ แปดเดือนเราจะเอาไว้ลูกนะครับเราจะเก็บลูกไว้นะครับ อันนี้มะนาวครับมะนาว มะนาวเอาไว้ต้นหนึ่ง ไว้ทานนะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งพุ่มนะครับต้นนี้ ใช้เป็นทรงพุ่มนะครับ เด็ดลูกออกก่อนนะครับ อย่าให้มีลูก ครับบางต้นก็สูงชะลูดเลย เราจะเตรียม ตัวนี้ให้ตัวนี้ไว้ลูกแล้วนะครับตัวนี้ แปดเดือนนะครับตัวนี้ ต้นนี้หนึ่งปีครับต้นนี้หนึ่งปี พร้อมให้ผลผลิตแล้วนะครับ หนึ่งปีครับตัวนี้ ตัวนี้สามเดือนครับสามเดือน ปลูกในท่อจะง่ายนะครับในการดูแลนะครับ ถ้าปลูกลงดินเนี่ยช่วงนี้ดินฝนน้ำฝนชุกนะครับ น้ำแฉะทำให้การเจริญเติบโตช้านะครับ ไม่เหมือนในท่อในท่อเร็วมากเห็นไหมครับ ฝนจะตกแดดจะออกมันไม่สนใจครับ ขอให้เราให้น้ำให้พอ ให้น้ำพอเพียง เห็นไหมครับ รุ่นเดียวกันครับเนี่ย รุ่นเดียวกันเลย ตัวนี้ไว้ลูกแล้วครับหนึ่งปีครับตัวนี้ หนึ่งปี อันนี้คือฝรั่งเล็กนะครับ เมื่อก่อนปลูกมะนาวครับในท่อเนี่ย ทีนี้เรา เราเอามะนาวออกครับ เอาฝรั่งลงแทนนะครับ มะนาวมันราคา ไม่ค่อยดีครับ ฤดูฝน ก็เลยเอาออกครับ เปลี่ยนเป็นฝรั่งซึ่ง ขายได้ตลอดปีนะครับ สวนเรามีประมาณหกไร่นะครับหกไร่ ปลูกฝรั่งทั้งหมดเลยนะครับ สวยไหมครับ ต้องดูแลอย่างดีนะครับ ตัวนี้เริ่มจะ ทำทรงพุ่มแล้วนะครับ จะตัดแต่งทรงพุ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้ามีลูกเล็กๆเอาออกเลยนะครับ ถ้ามีลูกเล็กๆเก็บออกเลยนะครับ อย่าไว้นะครับ ให้มันให้มันทำทรงพุ่มได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ดงหญ้าคาครับปลูกอะไรไม่ได้เลยไม่ปลูกนะครับ ยอมเสียท่อไป เมื่อก่อนปลูกมะนาว มันก็ต้นใหญ่มันก็ได้แต่ว่า หญ้าคานี่แก้ไขยากก็เลยไม่เอา ปล่อยให้รกร้างเลยครับตัวนี้แค่ตัดแค่ตัดหญ้าแค่นั้น ครับตัวนี้คือปลูกใหม่นะครับเนี่ย ปลูกใหม่นะครับ ต้นที่ปลูกใหม่นะครับเป็นมะนาวครับที่เอาออกนะครับนี่ซากของต้นมะนาวที่เราดึงออกนะครับ อันนี้ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับปลูกใหม่ครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครับต้นนี้ ครับหนึ่งเดือน นี่ก็ปลูกใหม่ครับ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนครับตัวนี้ น่าจะสองอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะครับ โตเร็วอยู่ พอแล้วแล้ว ต้นพันธุ์เราออกจากสวนเรานะครับต้นพันธุ์มัน ครับตัดหญ้าแล้วสวยนะครับ ค่อยหน้ามองหน่อยครับ <laughs> เมื่อก่อนรกรุงรังนะครับ มะนาวเราจะออกหมดครับจากท่อนี้จะเอาฝรั่งลงแทนหมดเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีแรงอยู่ครับ ฝนตกน้ำท่วม น้ำแฉะครับ กิ่งตอนก็มีนะครับ กิ่งตอน กิ่งตอนก็มีนะครับ เนี่ย เริ่มออกแล้ว เห็นไหมครับเริ่มออกแล้วโอ้ที่หัก นี่หักก็ตายแล้วครับนี่ กิ่งตอนก็มีนะครับใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ อันนี้ก็โซน โซนเดียวนะครับเนี่ย